สวัสดีค่ะ Be Fit and Eat Well วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องโภชนาการบ้างนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศจาก พูดถึงเรื่องวิ่งจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อย่างวันนี้ยังใส่เสื้อของ The Match อยู่นะคะ ที่ไปประสานงานให้กับโรงพยาบาลรามคำแหง นะคะ คือเรื่องของเรื่องเนี้ยคือก็ได้ไปเห็นเบื้องหลังนะคะ ที่นักกีฬาเขา train แล้วก็การกินการ ซ้อมนะคะ การเตรียมตัวก่อนซ้อมอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออมั่นใจขึ้นว่าสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าควรจะทำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกนั่นก็คือเขาก็ วันนี้เราจะพูดเรื่องโภชนาการเนอะเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าเออพอเขา train เสร็จเนี่ยนะคะได้ก็ก็ได้ไปดูเบื้องหลังของนักกีฬานะคะลิเวอร์พูลที่เขา train train เสร็จเขาทำอะไรเขาลงไปใน ice bucket ถูกไหมคะแล้ว สิ่งแรกที่เขากินเนี่ยคือเขาหยิบแอปเปิลมากิน นะแทนที่เขาจะไปกินอะไรที่มันแย่ๆทั้งๆที่เบเกอรี่ก็อยู่ตรงนั้นอะนะคะแต่เขาหยิบแอปเปิลมากัดกินเพราะว่าเขาถามเขานะว่าทำไมอะไรเขาบอกหนึ่งเลยเขาง่ายดีสองคือเขาต้องการ sugar content นะคะปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในแอปเปิลนะคะแล้วก็วิตามินวิตามินอะไรต่างๆที่มาจากธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นนะก็เออเป็นสิ่งที่แบบดีจังเลยอะรู้สึกว่าแบบเออเขา ครบถ้วนอะนะคะในการที่เขาสนใจเขา train เสร็จเขา ลงไปใน ice bucket นะไปในไปในแบบแช่น้ำแข็งแล้วเขาก็กินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายแบบธรรมชาตินะคะซึ่งรู้สึกว่าดีมากเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปที่เฟซส่วนตัว นิดหนึ่งนะคะเป็นการรอเพื่อนๆด้วย นะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ เนี่ย Facebook คือแบบ <laughs> จะงงๆนิดนึงอะนะแบบใหม่เนี่ยรูปแบบใหม่นี่โค้ชก็แบบ โอเคขอแชร์นิดหนึ่งตอนนี้จะโฆษณาว่าตอนนี้เนี่ย Be Fit and Eat Well มี Spotify แล้วนะคะมี podcast แล้วก็ไปหาได้ชื่อก็ตามนี้เลยคือ Be Fit and Eat Well นะคะ podcast นะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องว่าทำไมถึงต้องกินดีแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นนักกีฬาแล้วเราก็พอใจกับรูปร่างแล้ว นะคะคือเราอาจจะคิดว่าโอเคเราไม่ได้แข่งกีฬาซะหน่อยทำไมจะต้องสนใจเรื่องกินด้วยทำไมหุ่นเราก็ผอมอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะหุ่นดีไปกว่านี้อะไรเงี้ย เรื่องของเรื่องเลยนะเพราะว่าสวัสดีค่ะเพราะว่าโภชนาการเนี่ยมันมีดีหลายอย่างด้วยกันนะคะสารอาหารเนี่ยมันจำเป็นต่อร่างกายของเราเดี๋ยวจะแบ่งมันข้อๆแล้วกันนะคะข้อแรกเลยโภชนาการดีต่ออะไรดีต่อสมองคือถ้าเรารู้สึกว่าเราง่วงนอนตอนบ่ายเราโฟกัสอะไรไม่ได้เลยสมาธิไม่มีบอกเลยว่าสาเหตุหลักเลยนะ คือกินไม่ดี จะประหลาดใจมากนะคะถ้าเกิดว่า บอกว่า พลังงานส่วนใหญ่ที่ร่างกายใช้เนี่ย ถูกใช้โดยสมองเพราะฉะนั้นสารอาหารจึงสำคัญมากในการที่ทำให้สารสื่อประสาทเนี่ยทำงานได้อย่างสมบูรณ์ อาชีพที่ต้องอาศัยสมาธิต้องโฟกัสเยอะๆนะคะต้องคิดเยอะๆตั้งแต่ นักคณิตศาสตร์ นะนักวิทยาศาสตร์จนกระทั่งถึงนักเล่นไพ่โป๊กเกอร์อะไรพวกนี้อาชีพพวกนี้เขาให้ความสำคัญกับโภชนาการพอๆกับนักเพาะกายแล้วก็นักกีฬาให้ความสำคัญกับอาหารเลยอะนะคะ จริงๆแล้วมันมีโภชนาการสาขาสาขาที่ กินเพื่อช่วยพัฒนาสมองนะคะหรือเป็นอาหารสมองอะนะคะที่เขาเรียกว่า nootropics นะ แล้วก็อาหารในมันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกเพียงแต่ว่าอาหารหลายอย่างที่มีคุณสมบัติที่เป็น nootropics ที่เราหากินได้เนี่ยมันก็จะมีพวกอย่างที่เรารู้กันคือที่มีพวกโอเมก้าสามเยอะๆนะคะปลาสวายปลาทูปลาแซลมอนนะคะคือที่มีไขมันดีเยอะๆนะคะแล้วก็พวกถั่วธัญพืชเอ่อแล้วก็ผลไม้บางชนิดที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ นะคะพวกเบอร์รี่อะไรพวกเนี้ยเขาถึงได้มีพวกวิตามินเสริมที่เรียกว่าเป็น nootropic supplement ขายอยู่ทั่วไปสำหรับคนที่ต้องการที่จะ พัฒนาพลังสมองนะคะคือช่วยให้เราโฟกัสได้ ตลอดทั้งวันอะนะคะมันสำคัญขนาดนั้นเลยอะแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้กิน supplement หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเรากินอาหารที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ได้เองเพียงแต่ว่าแค่ยกตัวอย่างว่าโภชนาการเนี่ยมันสำคัญต่อสมองเท่าๆกับกล้ามเนื้อนั่นแหละนะคะ เอ่อต่อไป อาหารกับความเครียด นอกจากอาหารจะทำให้เราตื่นตัวทางสมองแล้วเนี่ยอาหารที่ดีจะช่วยให้เราไม่เครียดมากด้วยจริงๆนะคะเวลาที่เรา เหนื่อยหรือว่าเครียดเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกายแล้วก็กินดีแค่ไหนเนี่ยเราก็จะโดน ผลกระทบจากความเครียดเนี่ยได้ทุกคนในทุกๆวันนั่นแหละนะคะคือแล้วก็สังเกตไหมถ้าเกิดว่าเราเอ่อเราเครียดเนี่ยเราจะอยากหันไปหากินอะไรที่มันเป็น อาหารขยะนะคะหรือที่เราอาจจะเรียกว่ามันว่า comfort food หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะพวกอาหาร junk food อาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัน มันทำให้เรารู้สึกแย่นะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีน้ำตาลแล้วก็มีแป้งที่มีค่า จี ไอ ที่ สูงที่ทำให้อินซูลินของเราเนี่ยสูงขึ้น นะคะแล้วก็คือถูกหลั่งออกมามากนะคะแล้วก็เพื่อที่จะปรับสมดุลของน้ำตาลในเลือดแล้วมันก็จะตกหวบน้ำตาลที่จะตกหวบเราหดหูหนักเข้าไปอีกคือมัน crash ลงมาได้แบบมากกว่าเดิมอะนะคะเพราะฉะนั้นการกินอาหารที่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นการกินอาหารที่ดีแล้วก็สมดุลตลอดทั้งวันเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เอ่อที่ดีที่พร้อมที่จะต่อสู้กับความเครียดได้มากกว่า การกินอาหาร junk food อาหารขยะอะไรพวกเนี้ย นะคะแล้วเราจะนอนดีกว่าด้วยคือเวลาที่เรา กินอาหารที่มันไม่ไปกดดันระบบย่อยที่ให้ต้องทำงานหนักอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืน อันนี้สำคัญมากนะคะฮัลโหล นะคือเอ่ออย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเรากินอาหารพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำตาลพวกที่มันเป็นพวก deep fry พวกอะไรต่างๆเนี่ยคือตอนกลางคืนเนี่ยเป็นเวลาที่ร่างกายของเรานี่จะต้องซ่อมแซมร่างกายถูกไหมคะ แต่ขณะที่เราหลับนะทีนี้เนี่ยเวลาที่เราไปกินอาหารพวกที่มันเป็นน้ำตรงน้ำตาลที่มันก่อให้เกิดอาการอักเสบภายในขึ้นมาเนี่ยนะคะ เอ่อร่างกายเราอะ ก็จะต้องไปมัววุ่นวายอยู่กับการกำจัดไอ้พวก toxin พวกอาการอักเสบอะไรต่างๆเนี่ยแทนที่จะมาซ่อมแซม นะร่างกายของเราส่วนที่สึกหรอสิ่งที่เรากล้ามที่เราใช้ไปนู่นนี่นั่นนะคะเราถึงไม่สามารถที่จะฟื้นตัวได้ดีอะนะคะแล้วการนอนของเรามันก็ไม่ได้ดีด้วย นะอาหารเนี่ยสำคัญ ต่อสุขภาพของการย่อยอันนี้สำคัญมาก แล้วเราจะไม่ค่อยสนใจมันหรอกคือเมื่อไหร่ที่ระบบย่อยของเราไม่ดีเนี่ยนะคะเมื่อนั้นน่ะเราถึงจะรู้ซึ้งว่าระบบการย่อยอ่ะมันสำคัญขนาดไหนคือเวลาที่เรารู้สึกว่าตัวบวมท้องแน่นท้องอืดง่วงอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มาจากอาหารเป็นตัวการซะส่วนใหญ่ นะคะ เอ่อ การที่เรากิน <laughs> ใช่ การที่เรากินอาหารเนี่ยจะช่วยให้สุขภาพย่อยดีเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยให้มีแบคทีเรียที่ดีที่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย สมบูรณ์นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมระหว่างวันได้อย่างกระปี้กระเป๋าได้ได้ได้เยอะกว่าเมื่อกี้อย่างตอนแรกเนี่ยที่พูดไปถึงนักบอลที่ไปดูเขาซ้อมนะคะนักบอลลิเวอร์พูลเนี่ยคือขึ้นมาจากสนาม train เนี่ยนะคะสำหรับใครที่แบบเข้ามาช้าเขาคว้าแอปเปิลก่อนเพราะอะไรเขาต้องการ sugar content นะคะที่เขาเสียไปกับเหงื่อระหว่างที่เขา train นะคะในอากาศที่ร้อนๆแต่เป็น sugar content ที่มาจากธรรมชาติ นะเพราะเขาจะได้อะไรได้วิตามินวิตามินได้กากใยได้อะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะคะแล้วมันทำให้เขาฟื้นตัวได้ดีกว่าเยอะทั้งๆที่ในเบเกอรี่ที่มันที่อยู่ในสนาม train เนี่ยมีเค้กมีอะไรขายวุ่นวายไปหมดเขาไม่กิน นะเขาเลือกแอปเปิลที่จะมากัดกินกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่นักกีฬาอาชีพเราก็ดูเขาเป็นตัวอย่างนั่นแหละนะคะว่าเขาสนใจ การกินโภชนาการขนาดไหนนะคะ การที่กินอาหารที่ไปกวนกระเพาะแล้วก็ระบบการย่อยเนี่ยอย่างเช่นกินอาหารที่ไม่มีไฟเบอร์หรือมีความเป็นกรดสูงเนี่ย มันทำให้ระบบการย่อยของเราเนี่ยมีปัญหาได้ตั้งแต่ท้องผูกจนถึงปัญหากรดไหลย้อนอะไรที่เราเป็นเป็นกันอะนะคะสามข้อเนี้ยนะคะอย่างที่บอกไปเนี่ยเป็นแค่เหตุผลเล็กๆเท่านั้นเองที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสมดุลได้ด้วยการกินอาหารที่ดีคือไม่ต้องรอเป็นนักกีฬาก็กินดีได้ นะคะทีนี้มาถึงปัญหายอดนิยม นะคะที่มักจะเจอกันทั้งคนอ้วนและคนผอมที่กินไม่ดีซึ่งส่งผลต่อสุขภาพแล้วก็อารมณ์ประจำวันเลยอ่ะก็คือความรู้สึกเหนื่อย เอ่อบ่ายๆนี่จะรู้สึกหมดแรงจะรู้สึกง่วงพอตกเย็นเนี่ยเหนื่อยทำอะไรไม่ได้เลยอยากนอนนะหรือตื่นเช้าขึ้นมาคือแบบ ไม่อยากที่จะขยับตัวรู้สึกว่ายังเหนื่อยอยู่ไม่อยากจะออกกำลังกาย ไม่อยากไปยิมไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกว่าอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเป็น low energy levels อะคือมีพลังงานน้อย นะคะ มันเป็นอาการหนึ่งนะที่บอกถึงความไม่สมดุลของร่างกายแสดงว่ามีอะไรบางอย่างอะที่ทำงานผิดปกติไป คือบางคนน่ะอาจจะบอกว่าก็ชีวิตก็เหนื่อยอย่างนี้แหละนะมันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ดีเองแต่จะบอกว่ามันมีทางที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีได้นะคะเท่าที่เห็นจากนักกีฬานะคะจากสถิตินะส่วนใหญ่ก็เกิดจาก ความเครียดนะคะแล้วก็อีกหลายสาเหตุอย่างเช่น เทรนตัวเองให้กินน้อยจนชิน นะคะคือกินสารอาหารไม่ครบนับแต่แคลหรือประเภทที่ว่าทำ ไอ เอฟ อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านับแคลอะนะแต่ว่าไม่นับสารอาหารนะตัดโปรตีนไปบ้างโปรตีนไม่ถึงมั่งนู่นนี่นั่นก็เลยไม่มีพลังงานที่เพียงพอที่จะมาซ่อมแซมร่างกายนะคะเอ่อ ขาดวิตามินแล้วก็เกลือแร่บางชนิดโดยเฉพาะ อย่างยิ่งวิตามิน B นะคะการขาดวิตามิน B เนี่ยโดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เราเหนื่อย นะพวกนี้ก็มีอยู่ในพวกธัญพืชอะไรพวกนี้นะคะซึ่งเรามักจะไม่ค่อยกินกันหรอกนะเรามักจะเวลาที่เราเหนื่อยหรือเครียดอ่ะเราจะไม่ชอบกินอะไรที่เป็นแบบธัญพืชหรืออะไรเงี้ยเราจะชอบหันไปหาอะไรที่มันเป็น อย่างที่บอกนะเป็นอาหารแบบขยะเนอะอาหารแบบหวานอะไรต่างๆนานาซึ่งกินไปแล้วเราก็ไม่ได้สารอาหารที่จะมาฟื้นฟูนะคะคือเราต้องการที่จะฟื้นฟูร่างกายนะคือถ้าเกิดเราอดทนนิดนึงคิดอีก step หนึ่งก่อนที่เราจะเอาอะไรใส่ปากโดยเฉพาะเวลาที่เราเครียดเนี่ยมันจะช่วยได้ในระยะยาว นะคะ นอนไม่ดี นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการที่ว่าเรานอนดึกเกินไปจนเป็นนิสัย นะคะซึ่งจริงๆแล้วการนอนไม่ดีอ่ะมันก็มาจากการที่เรากินโปรตีนไม่ครบกินอาหารไม่ครบหมู่ นะคะอย่างที่บอกคือใน The Tribe เนี่ยเอ่อเวลาที่เข้ามาอย่างน้อยสองอาทิตย์น่ะนะคะพอถูกจับให้กินโปรตีนทุกมื้อแล้วเนี่ยนะคะจะรู้เลยว่าการนอนของเขาอะดีขึ้นพอนอนดีฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มมันก็ไม่รวนนะคะก็ตื่นขึ้นมาสดชื่นก็มีสติสตังค์มากขึ้นเวลาที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะกินอะไรอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดไปในระยะยะระยะยาวเนี่ยนะมันก็ดีกว่านะคะคือกินให้มันดีให้มันครบทุกสารอาหารนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่ากินยังไงนะ ความเครียดประจำวันคือเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องกฎเรื่องจราจรรถติดอะไรพวกนี้มันสร้างความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวได้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือการแพ้อาหาร ภายในนะคะคือ food intolerance ซึ่งสามารถทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเหวี่ยงขึ้นสูงต่ำได้ตลอดทั้งวัน อันสุดท้ายคือการกินในสิ่งที่มีสารกระตุ้นทั้งวันอย่างเช่นกาแฟ นะคะก็ทำให้ไม่สามารถที่จะนอนหลับดีได้ก็ทำให้เราไม่มีพลังงานในวันต่อมาคือกาแฟนี่อย่าลืมว่า half life ของมันเนี่ยมันหกชั่วโมง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเรากินกาแฟหลัง สี่โมงเย็นอย่างเงี้ย half life ของมันนะก็คือเกือบเที่ยงคืนแล้วอะเราก็ยังมีเอฟเฟกต์ของไอ้คาเฟอีนนี้อยู่อะนะคะต่อให้เรานอนหลับไปอะตอนประมาณก่อนเที่ยงคืน การนอนของเราจะคือจะเข้าสู่ช่วงหลับลึกทันทีนึกออกไหมมันไม่ได้เข้าไปใน step นึกออกปะที่เราควรจะเป็นนะคะเพราะฉะนั้นนะวงจรการนอนของเราเนี่ยจะถูกถูกรบกวนนะแล้วทำให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นขึ้นมานะมันก็ไม่ได้เป็นไปตาม step ที่มันควรจะเป็น นะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะคะที่เจอนะคะว่าทำไมเราถึงได้อยู่ในภาวะที่เรียกว่า low level energy level กันอยู่นะทีนี้พอเรามาเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะก็อยากให้ลองลอง หาทางแก้ให้ถูกนะ ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆใช้เวลาประมาณสิบสี่วันนะคะสวัสดีค่ะไม่ได้ทักทายกันเลยนะข้อหนึ่งเลยนะให้ลองตัด นม dairy อ่ะนะคะ แล้วก็ wheat แป้งคือพวกที่มันมีกลูเตนอ่ะไปกินพวกอะไรที่มันเป็น gluten free ซะสิบสี่วันนะคะดูซิว่าดีขึ้นไหมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่คนปัจจุบันน่ะโดยเฉพาะปัจจุบันเนี้ยนะ จะแพ้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโดยนี่คือให้ทำโดยที่ไม่ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะให้ให้ตัดไปเลยสิบสี่วันแล้วค่อยๆกินคืนทีละอย่างดูว่าเราแพ้ตัวไหนตัวไหนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแย่เวลาที่เรากินเข้าไป นะคะอันที่สองเลยคือลดกาแฟลงหรืออย่างที่บอกคือไม่ดื่มกาแฟหลังบ่ายสี่โมง นะคะ อันที่สามคือกินมัลติวิตามินทุกวันอันนี้สำคัญ ที่ให้กินมัลติวิตามินทุกวันในสิบสี่วันเนี้ยเพื่อที่จะ reset นะคะคือ เอ่อว่าให้ร่างกายของเราเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนะพอโอเคแล้วเราก็หันไปหา real food กินผักกินผลไม้อะไรตามประสาได้นะคะต่อไปอันที่สี่คือจัดระบบวันของเราใหม่อันนี้จัดการกับความเครียดคือเอาสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเสร็จเร็วที่สุดเนี่ยก่อนเรียงลำดับใหม่ ว่าอะไรเนี่ยสำคัญที่สุด นะคะอันที่ห้าคือเข้านอน ก่อนสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็ตื่นเวลาเดียวกันทุกวันเป็นเวลาสิบสี่วัน เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะ train บางคนบอกว่าเฮ้ยก็เข้านอนแล้วมันไม่ง่วงจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยมัน run โดยความสม่ำเสมอ เราสร้าง routine ของร่างกายของเราได้นะคะด้วยความสม่ำเสมอเราอาจจะสมมุติว่าขึ้นไปนอนเนี่ยแหละนะคะแต่เราอาจจะไม่ได้หลับทันทีหรอกนะแต่ว่าระหว่างเวลาที่เราขึ้นนอนขึ้นเตียงเนี่ยกับระหว่างระหว่างเวลาที่เราหลับผล็อยลงไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น sleep opportunity เนี่ยมันจะค่อยๆสั้นลง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราก็เป็นการ train train ตัวเองอ่ะให้เริ่มนอนเร็วขึ้นได้นะคะสิบสี่วันนะ น่าเราคิดว่าเราน่าจะสร้าง routine ได้แล้วล่ะนะ อันที่หกคือกินโปรตีน ประมาณหนึ่งฝ่ามือทุกมื้อทุกมื้ออาหารนะคะอันเนี้ยใน The Tribe แบบบังคับให้ทำแน่นอนคือประมาณ หนึ่งฝ่ามือหรือประมาณหนึ่งสำรับไพ่อะนะคะรวมความหนาด้วยนะอย่างพวกเนื้อไก่อย่างที่บอกคือปลาที่มีไขมันเยอะๆอ่ะพวกปลาสวายปลาทูปลาแซลมอนอะไรพวกเนี้ยนะคะกินให้ได้ทุกมื้อ นะคะต่อไปอันที่เจ็ดคือดื่มน้ำ สองถึงสาม ลิตรทุกวัน เป็นอย่างน้อยนะคะถ้าเป็นนักกีฬาเหงื่อออกเยอะๆดื่มดื่มเพิ่มขึ้นไปนะคะขึ้นไปอีก นะเอ่ออันที่แปดคือกินน้ำมันมะกอกพวกไขไขมันดีเนี่ยแหละอย่างน้อยสิบกรัมต่อมื้อหรือประมาณหนึ่งนิ้วโป้งนะคะ ทุกมื้อ นะ เพราะอะไรเพราะน้ำมันมะกอกมันมีโอเมก้าสามมันมีไขมันดีแล้วมันช่วยให้เราอิ่มนาน นะ อันที่เก้าคือกินผักสองชนิดเป็นอย่างน้อยทุกมื้อเพราะอะไรเพราะเราต้องการให้ให้มีกากใยที่หลากหลายให้มีจุลินพอมีกากใยที่หลากหลายแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ดีที่หลากหลายในลำไส้ของเรา นะคะแล้วก็ได้แน่นอนว่าได้วิตามินวิตามินอะไรที่มากับผักด้วยผักแต่ละสีจริงๆโค้ชเคยเขียนไว้แล้วล่ะว่ามันมีประโยชน์ที่แตกต่างกันนะคะ แล้วมาดูกันว่าหลังสิบสี่วันเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าเราทำครบเนี่ยนะคะบางคนอาจจะบอกว่านอนเนี่ยยากที่สุดแต่จริงๆแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่าถ้ากินดีกินสารอาหารครบแล้วเนี่ยนะคะการนอนที่ดีเนี่ยจะตามมาเองนะคะใครมีคำถามมาได้เลย เดี๋ยวโค้ชจะไล่ตอบนะคะ วันนี้ใช้เวลาเร็วมาก รู้สึกตื่นเต้นว่าได้ไลฟ์เวลาที่เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาสองทุ่มก็คือสองทุ่มจริงๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใช่วันนี้โค้ชใส่เสื้อยูนิฟอร์มนะ The Match อย่างที่บอกคือจะทยอยเอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเนี่ยแหละค่ะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าดีใจที่เออได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นคนประสานโรงพยาบาลรามคำแหงกับ ทีมฟุตบอล นะคะก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ รู้สึกว่าได้เราได้ไปเห็นได้มีประสบการณ์นะคะของนักกีฬาระดับโลกอ่ะนะคะรู้สึกว่าเออดีใจที่ มีอะไรมาเล่าให้ฟังนะคะจริงๆต้องขอบคุณโรงพยาบาลรามคำแหงด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครใครมีแข่งบ้างเนี่ย เห็นหลายคนเตรียมตัวแข่งกันพรุ่งนี้ ดีใจมีคนเข้ามาดูด้วยเพราะว่า นึกว่าไปนอนกันหมดแล้ว ยูนิฟอร์มทุกคนอยากทักยูนิฟอร์ม ผมสวยนะเด็กขอบคุณค่ะ กลับมาเมืองไทยนี่โค้ชดื่มน้ำวันละประมาณ สามสี่ลิตรทุกวันนะรู้สึกว่ามันร้อนร้อน จริงค่ะถ้าระบบย่อยไม่ดีมีผลมากแล้วเราจะไม่สบายเราจะไม่สบายตัวจริงๆแล้วนะคะ นอกจากไม่สบายตัวจริงๆแล้วมันมีผลกระทบบางคนเป็นผดเป็นผื่นขึ้นมาตามแบบผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์ไม่ดีด้วยเอาจริงๆนะ ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มาจากอาหารอาหารมีผลต่ออารมณ์อารมณ์มากนะคะ อย่าคิดว่ามันแค่แบบกินแล้วก็แล้วกัน หลับเลยค่ะสามสี่ทุ่ม เกต จาก The Tribe ของโค้ช สวัสดีค่ะ มีใครถามคำถามไหมเนี่ย วันนี้ไม่แจ้งเตือนเลยไอ้โค้ชก็เนี่ย Facebook มันปิดกั้นมากเลยแต่โค้ชก็พยายามไลฟ์นะคะทุกอาทิตย์วันเสาร์สองทุ่ม สวัสดีค่ะตั้งแต่ค่าย The Tribe ก็กินดีดื่มน้ำเยอะจนเป็น นิสัยเลยค่ะดีใจจัง มีวันมีวันที่ฉีกบ้างสุขภาพดีขึ้น happy ดีใจมากเลยเวลาที่ได้ยินแบบเนี้ยนะคะเพราะมันไม่มีอะไรที่แบบ เอ่อดีไปกว่านี้แล้วแหละจริงๆงดชีสขนมปังแป้งสาลีสิบสี่วันแล้วทานโปรตีนจากไข่เต้าหู้ธัญพืชให้ได้หนึ่งสำรับไพ่ได้ใช่ไหมคะเอ่อก็ได้นะคะแต่กินจากเนื้อสัตว์ก็ดีถ้าเกิดว่าเป็นวีแกนวีแกนอะไรเงี้ยเราควรที่จะกินโปรตีนให้มันหลากหลายอ่ะเพื่อที่จะได้กรดอะมิโนเอ่ออะมิโนที่จำเป็นนะคะให้ครบทุกตัวนะเรามีอยู่เก้าตัวที่เราจำเป็นจำเป็นแปลว่ามันต้องได้จากอาหารนะคะ หาพวกพีซพวกอะไรพวกเนี้ย กินให้ได้ โค้ชสวยค่ะวันนี้ดีใจ <laughs> อารมณ์ดีเลยนอกจากอาหารทำให้อารมณ์ดีแล้วคนชมก็อารมณ์ดีสวัสดีครับพรุ่งนี้ซ้อม long run ครับ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับอย่างโภชนาการของทีมลิเวอร์พูลมีความจริงจังแค่ไหน เออ จริงจังที่บอกนะคะเขาเท่าที่เห็นนะคะคือเวลาที่เราเขาเขา train เสร็จอะนะเขาก็จะกิน คือเวลาที่เรา train เสร็จเนี่ยเราต้องการเอ่อ carb เข้าไปใช่ไหมคะเพื่อที่ทดแทน พลังงานให้เราที่เสียไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอลนะมันเป็นกีฬาที่ใช้แรงระเบิดในการเตะในการวิ่งอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ เขาไม่ได้ขึ้นมาแล้วแบบดื่มเวย์หรืออะไรเลยนะเขาขึ้นมาถึงเนี่ยเขาก็คือกัดแอปเปิลกินเอ่อเขาแช่ น้ำน้ำเย็นก่อนลงไปเขา foam roll เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะเอา รูปที่โค้ชถ่ายมาให้ดูจริงๆโค้ชไปกับทีมของโรงของโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะก็ไปก็เลยได้เห็นเบื้องหลังนะคะการเตรียมตัวของนักกีฬาคือเขาก็ปูเสื่อไว้เลยแหละทุกคนมี foam roll คนละหนึ่งอันนะแล้วก็มีที่ปั่นจักรยานนะคะแบบเรียงไว้เลยอ่ะมีอย่างน้อยแบบ หกเจ็ดเครื่องอ่ะนะคะเพื่อที่จะ warm เพื่อที่จะ foam roll ก่อนที่เขาจะลงไป train อย่างจริงจังคือเขาเขาซีเรียสมากในการที่เขาเตรียมตัวในการลงไป train นะคะที่ไทยใคร เขานอนกันสองทุ่มกันค่ะ ไหนใครนอนสองทุ่มโค้ชดูแลผิวหน้ายังไงคะอาหารค่ะอาหารอาหารแล้วก็ดื่มน้ำเยอะมากๆโค้ชเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะ นะคะผมกำลังปรับการกินพอดีเลยครับโค้ชดีมากเลยสวัสดีค่ะฟังก่อนนอนพรุ่งนี้แข่ง trail นั่นไงมาแล้ว ตื่นเต้นลงงานครั้งแรกเลยโชคดีนะคะสู้ๆมารายงานด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างมื้อไหนไม่มีผักนี่ไม่ได้เลยค่ะโค้ชจริงๆแล้วการกินผักเนี่ยนะแล้วก็การปรับสมดุลในลำไส้อะอย่างที่โค้ชทำใน The Tribe เนี่ย มันทำให้แบบภายในหนึ่งหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอย่างนักเรียนใน The Tribe จะบอกเลยว่าแบบ ผิวที่เคยเป็นผดผื่นอะไรเงี้ยหายไปดื่มน้ำก็ได้ค่ะเริ่มจะดื่มน้ำก็ได้ให้ได้วันละสามลิตรนะนะเดี๋ยวจะคิดว่าแบบขายคลาสแล้วก็อะไรเงี้ยนะโอเควันนี้มีเท่านี้นะคะอาทิตย์หน้าอยากให้โค้ชไลฟ์เรื่องอะไรมาบอกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน ถ้า Facebook เขาปิดกั้นก็วันเสาร์สองทุ่มนะคะส่วนใหญ่โค้ชจะมาอยู่ที่นี่แหละนะคะโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ